รอบที่แล้วเราก็จะทำเป็นมันนึ่งโรยมะพร้าวนะคะ รอบนี้มันสำปะหลังมันทิพย์แบบจีแล้วก็แล้วเราก็ ปั่นเลยจ้า ปั่นให้ละเอียดจักหน่อยแล้วก็ เปิดเบิง เปิดเบิงแล้วเราก็เอา หน่อยเนาะค่ะเนาะ เติมเกลือใส่จักหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลายค่ะ สักครึ่งช้อนชาก็พอนะคะ แล้วก็เนาะค่ะเนาะพอเราจะเอาไปปั่นเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเอาแกนออก ดีๆเนาะค่ะเนาะเอาเสี้ยนออกด้วยนะคะ หนึ่งจ้า แล้วเราก็มาเติม เกลือใส่จักหน่อยตาล จักหน่อยเด้อค่ะบ่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะว่า จะทำแบบหวานน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยแล้วก็ ปั่นไปเนาะค่ะ สับแล้วเราก็ไปนึ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงจ้า หลังจากที่เรานึ่งแล้วเนาะค่ะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเละเกินไปค่ะ ทิพเลยจ้า เพียงแต่เราไม่มีมะพร้าวทึนทึกใส่เนาะค่ะเนาะตาล จักหน่อยเด้อค่ะบ่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะว่า จะทำแบบหวานน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยแล้วก็ ปั่นดีเนาะไปหาซื้อ กะทิมะพร้าวทึนทึก เนาะค่ะเนาะก็บ่มีค่ะ มาเปลี่ยนเมนูเลย มื้อนี้ก็ได้มันสำปะหลังมาค่ะ จะเอาไปทำหยังกินเลยจี่ไฟอ่อนๆนะคะ จี่เสร็จแล้วเราก็จะมามีอีกแบบหนึ่งค่ะ แบบปั้นเป็นก้อนกลมๆเด้อจ้าแบบมันอ่อนๆมาผสมแล้วก็เอามาลงจี่ในกระทะหลุมเลยจ้า ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบจี่ มื้อนี้ก็ได้มันสำปะหลังมาค่ะ จะเอาไปทำหยังกิน เปรียบเสมือนว่าเราจี่ข้าวจี่เลยเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็ไปซื้อข้าวโพดมาจ้าข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวโพดหวานสีเหลืองนะคะ ที่เขาต้มขายตามตลาดค่ะทิพเลยจ้า เพียงแต่เราไม่มีมะพร้าวทึนทึกใส่เนาะค่ะเนาะตามด้วยกะทิเลยจ้ะ ตามด้วยกะทิลงไปสักเล็กน้อยไม่ต้องใส่หลายเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเขาจะ เละเกินไปเนาะค่ะเนาะเพอเฮาบ่ได้ใส่เลย เอาไปล้างดีๆเด้อจ้าเด้อล้างแล้วก็ สับๆๆเนาะค่ะเนาะ ให้เขาเข้าใน หม้อนึ่งได้อ่อนๆมาผสมแล้วก็เอามาลงจี่ในกระทะหลุมเลยจ้า ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบจี่เนาะค่ะ สับแล้วเราก็ไปนึ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงจ้า หลังจากที่เฮานึ่งแล้วเนาะค่ะนึ่งจ้า แล้วเฮาก็มาเติม เกลือใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาจะเอาไปปั่นเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเอาแกนออกดีๆเนาะค่ะเนาะ เอาเสี้ยนออกด้วยนะคะเนาะ นึ่งแล้วก็พัก ให้เขาเย็นจักหน่อยหนึ่งเนาะ นึ่งแล้วก็พัก ให้เขาเย็นจักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ ปั่นเลยจ้า ปั่นให้ละเอียดจักหน่อยแล้วก็เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งแล้วเราก็เอา แล้วเราก็ ปั่นเลยจ้า ปั่นให้ละเอียดจักหน่อยแล้วก็ เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งแล้วเราก็เอาน้ำต่อค่ะ ปั่นคือหมูบดเลยเนาะค่ะเนาะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็เปิดออกมา อีกรอบแบบ ก้อนกลมๆจีเลยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ ตามด้วยกะทิเลยจ้า ตามด้วยกะทิลงไปสักเล็กน้อยไม่ต้องใส่หลายเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเขาจะ เละเกินไปเนาะค่ะเนาะ พอเฮาบ่ได้ใส่เนาะค่ะเนาะ พอเฮาจะเอาไปปั่นเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเอาแกนออก ดีๆเนาะค่ะเนาะ เอาเสี้ยนออกด้วยนะคะ เปรียบเสมือนว่าเฮากีข้าวจี่เลยเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็ไปซื้อข้าวโพดมาจากข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวโพดหวานสีเหลืองนะคะ ที่เขาต้มขายตามตลาดค่ะ รอบที่แล้วเราก็จะทำเป็นมันนึ่งโรยมะพร้าวนะคะ รอบนี้มันสำปะหลังมันทิพย์แบบจีแล้วก็เลย เอาไปล้างดีๆเด้อจ้าเด้อล้างแล้วก็ สับๆๆเนาะค่ะเนาะ ให้เขาเข้าใน หม้อนึ่งได้ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเละเกินไปค่ะ แบบข้าวจี่เราเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อาจจะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ไม่มีแป้งนะคะเนี่ย แล้วก็พอเราจี่ไปเรื่อยๆค่ะเนาะ พอเราจะเอาไปปั่นเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเอาแกนออก ดีๆเนาะค่ะเนาะ เอาเสี้ยนออกด้วยนะคะ น้ำตาล จักหน่อยเด้อค่ะบ่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะว่า จะทำแบบหวานน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยแล้วก็ ปั่นเนาะ นึ่งแล้วก็พัก ให้เขาเย็นจักหน่อยหนึ่งค่ะอ่อนๆ มาผสมแล้วก็เอามาลงจี่ในกระทะหลุมเลยจ้า ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบจี่แล้วเราก็ ปั่นเลยจ้า ปั่นให้ละเอียดจักหน่อยแล้วก็ เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งแล้วเราก็เอา น้ำ มื้อนี้ก็ได้มันสำปะหลังมาค่ะ จะเอาไปทำหยังกินมือสัมผัสค่ะ เราไม่ได้นวดนะคะ เราก็ อ่า ใส่ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเขาจะเละเกิน เดี๋ยวจะ อ่า ย่างออกมาไม่ทิพเลยจ้า เพียงแต่เราไม่มีมะพร้าวทึนทึกใส่เนาะค่ะเนาะ เนาะ นึ่งแล้วก็พัก ให้เขาเย็นจักหน่อยหนึ่ง เปรียบเสมือนว่าเฮาจี่ข้าวจี่เลยเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็ไปซื้อข้าวโพดมาจ้า ข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวโพดหวานสีเหลืองนะคะ ที่เขาต้มขายตามตลาดค่ะเนาะ พอเฮาจะเอาไปปั่นเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเอาแกนออกดีๆเนาะค่ะเนาะ เอาเสี้ยนออกด้วยนะคะ เลย เอาไปล้างดีๆเด้อจ้าเด้อ ล้างแล้วก็สับๆๆเนาะค่ะเนาะ ให้เขาเข้าในหม้อนึ่งได้หนึ่งจ้า แล้วเราก็มาเติมเกลือใส่จักหน่อย ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเละเกินไปค่ะ ก็แบบก้อนกลมๆจี่เลยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ แบบก้อนกลมๆจี่เลยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ ตาลจักหน่อยเด้อค่ะ บ่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะว่าจะทำแบบหวานน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยแล้วก็ปั่นปลาอ่อนๆ มาผสมแล้วก็เอามาลงจี่ในกระทะหลุมเลยจ้า ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบจี่ดีเนาะ ไปหาซื้อกะทิมะพร้าวทึนทึกเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีค่ะ มาเปลี่ยนเมนูเลย ตาลจักหน่อยเด้อค่ะ บ่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะว่าจะทำแบบหวานน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยแล้วก็ปั่นทิพเลยจ้า เพียงแต่เราไม่มีมะพร้าวทึนทึกใส่เนาะค่ะเนาะ อ่อนๆ มาผสมแล้วก็เอามาลงจี่ในกระทะหลุมเลยจ้า ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบจี่เนาะ นึ่งแล้วก็พัก ให้เขาเย็นจักหน่อยหนึ่ง มื้อนี้ก็ได้มันสำปะหลังมาค่ะ จะเอาไปทำหยังกินเนาะ นึ่งแล้วก็พัก ให้เขาเย็นจักหน่อยหนึ่งเนาะ นึ่งแล้วก็พัก ให้เขาเย็นจักหน่อยหนึ่ง ตามด้วยกะทิเลยจ้ะ ตามด้วยกะทิลงไปสักเล็กน้อย บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเขาจะเละเกินไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อค่ะ บ่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะว่าจะทำแบบหวานน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยแล้วก็ปั่นเรื่อย จี่ไฟอ่อนๆนะคะ จี่เสร็จแล้วเราก็จะมามีอีกแบบหนึ่งค่ะ แบบปั้นเป็นก้อนกลมๆเด้อจ้า แบบมันเนาะ นึ่งแล้วก็พัก ให้เขาเย็นจักหน่อยหนึ่ง ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเละเกินไปค่ะ ดีเนาะไปหาซื้อ กะทิมะพร้าวทึนทึก เนาะค่ะเนาะก็บ่มีค่ะ มาเปลี่ยนเมนูเลย ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเละเกินไปค่ะ อ่อนๆมาผสมแล้วก็เอามาลงจีในกระทะหลุมเลยจ้า ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบจีเนาะค่ะเนาะ เติมเกลือใส่จักหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลายค่ะ สักครึ่งช้อนชาก็พอนะคะ แล้วก็แบบ ก้อนกลม